ปลาอะไรครับตัวนี้ปากกาครับโอ้โห มาติดยังไงครับเนี่ย ปากกาติด24เซนครับ
ครับวันนี้ก็มายามขาย24 เซนกันนะครับผม
ยามไข่ 24 นะครับวันนี้
นี่ครับขายได้24เซนนะครับ ดูกันครับว่าจะได้กี่ตัวครับวันนี้ นี่ครับเป็นขายได้นะครับ
ดูครับจะมีปลาไหมครับ เหมือนมีปลาครับเนี่ย
เหมือนจะมีปลานะครับตรงนี้ครับ
หนัก
ปลาอะไรครับมาลุ้นครับผม ขึ้นมาแล้วครับ
ไข่ได้24เซนนะครับ
ปลาอะไรครับ
สวายครับ
โอ้โหสวายใหญ่ครับผม
นี่ครับผม
นี่ครับขาย24เซนได้9นะครับ
ใหญ่ครับ
ไซส์10กว่าโลเลยครับตัวนี้ครับ
10กว่าครับตัวนี้
ที่แรกลง20เซนไว้เก็บขึ้นไปซักนะครับ
ครับ
โอ้โหนะครับไซส์10กว่าเลยนะครับ
ใหญ่
ขายได้นะครับ24เซนนะครับผม
ดิน
โอ้โหนะครับอ้วนขาวเลยนะครับ นี่ครับ อ้วนเลยนะครับ24นี้จะติดไซส์10กว่าโลขึ้นไปนะครับ
ไซส์ใหญ่นะครับ10กว่าครับ
นะครับผมอ้วนเลยครับ
ครับผม24เซนนะครับวันนี้ ผืนละตัวแล้วนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวที่สองครับ ครับผม ตัวที่สองนะครับตัวนี้ ต่อครับจะมีอีกไหมครับ เหมือนจะมีนะครับผม จะมีครับหนักๆครับ ขายเริ่มพันแล้วครับน่าจะมีตัวครับ มาแล้วครับตัวนี้ปากกาครับโอ้โห มาติดยังไงครับเนี่ย ปากกาติด24เซนครับ โอ้โห นี่ครับปากกา24เซนนะครับ ผืนเดียวนะครับตรงนี้ เนี่ยครับโอ้โหติดได้ยังไงครับ โอ้ โห ดูแกลลอน5 ลิตรครับเล็กไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับ สวายกับปากกานะครับ24 เซนครับ ดูแกลลอน5 ลิตรนะครับผม เท่าแกลลอน5 ลิตรเลยครับปากกา โอ้โหนะครับสวายครับน่าจะประมาณ13 โลครับ นี่ครับผลงานขาย24ครับผม สวาย2 ตัวนะครับปากกา1 ตัวครับผม ไซส์บิ๊กเลยครับ สวาย ปากกาครับ